เฮ็ดหยังล่ะบ่าว โอ้ย บ่ไปเอาอันน้ำให้ควายซอยข่อยเนาะ
เอ้า เลี้ยงเอาติ
แต่ว่าป้าเจ้านั้นแฮงขี้คร้านแฮง ป้า
เออ ขี้คร้านสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ แต่ว่าก็อย่าว่าเพิ่นดอก วันเกิดเพิ่น
วันนี้วันเกิดเพิ่น
วันเกิดเพิ่นเด้มื้อนี้
อุ้ย ต้องเซอร์ไพรส์แหน่ติจักหน่อย
เพิ่นถามหาแต่ของขวัญเด้ เบิ่งทีละขนาดเวียกก็บ่เฮ็ดซอยข่อยเด้
คือบ่สันแข้งใส่ให้เลย
โอ้ย ข่อยว่าจังซั่นละ ก็เลยว่า เอ้ย วันเกิดโดนๆ ปีละเทื่อ ก็เลยว่า เอ้า หยวนๆ ไป
เจ้าคือบ่สันแข้งใส่จุ่มปากโลด
แต่ว่า แต่ลาวเป็นตาซังนะ ข่อยก็หมั่นไส้ลาวอยู่ ลาวบ่เฮ็ดเวียกซอยข่อย สิเฮ็ดจั่งใดยังว่า ลาวอยากได้ของขวัญวันเกิดอีกเด้มื้อนี้
บ่ยาก เดี๋ยวข่อยจัดการให้
จัดการให้
เออ
พิเศษอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย พิเศษ เดี๋ยวข่อยจะไปเอิ้นลาวให้
โอ้ย ได้ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้ย อุ้ย เด็ด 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 อุ้ย ของพี่เจ้าสุดยอดเลย โอ้ย คนสอนลาวสิถืกใจเพิ่นเด้อ
แยกย้าย
แยกย้ายเนาะ แยกย้าย ไป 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 ไป
โอ้ย มาฮ้อนคักแท้วะ โอ้ เอ้า อีหยังล่ะบักอันนี้ จะมาแต่ทางใดนี่
ป้า
อีหยัง
อุ้ย เมื่อย
สิเมื่อยตัว เบิ่งแน่แดด
โอ้ย น้องเขย น้องเขยเจ้ามีเซอร์ไพรส์เจ้า
เซอร์ไพรส์อีหยังอีก
มื้อนี้วันเกิดเจ้าแม่นบ่
เอ้า มึงคือฮู้ แม่งกูบ่ได้เว้าให้ไผฟัง
ฮะ
มึงคือฮู้
ฮู้แล้วเนาะ
แม่งกูบ่ได้เว้า
ข่อยเลยมาบอก ข่อยเลยมาบอกเจ้า เจ้าไปฮอด เจ้าก็บอกเลย โอ้ย อย่ามาเซอร์ไพรส์กูเถาะ ว่าซั่นเด้อ เอา มันจะค่อยสิบ่ได้เซอร์ไพรส์ตัว
มึงเว้ากันมาแล้วแม่นบ่นี่
โอ้ย ข่อยได้ยินแต่เขาเว้ากัน
ได้ยิน
ข่อยเลยมาบอกเจ้า
มันอยู่ไสอะ
นั่นละ อยู่พุ้นละ
อยู่ไสอยู่พุ้น
พุ้นละ อยู่พุ้นละ ของขวัญแบบ
แม่นบ่ มึงอย่าตั๋วกูได๋ มึงอย่าตั๋วกูได๋ว่ามันเซอร์ไพรส์
สิไปตั๋วแผลใดเดียวนี่ เป็นของขวัญแบบอลังการงานสร้างเลยป้า จังซี่เลย
เค้กแท้เลย เค้กแท้เลย มึงอย่าตั๋วกูเลย เออ เออ ไป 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 เค้กแท้ๆ เค้กแท้ๆ กูกำลังอยากกินเค้กพอดีเลย อุ้ย
อุ้ย อีหยังมาแต่เนาะ อันนั้นใหญ่นี่ไหม
โอ้ย บักน้องเขย
เอ้า
กูได้ยินว่า มึงมีแนวเซอร์ไพรส์กูบ่
โอ้ย มื้อนี้วันเกิดเจ้า เห็นว่าข่อยบ่ถือกับเจ้าปานใดนี่ ข่อยก็มีแนวเซอร์ไพรส์เจ้าอยู่ใด
แม่นบ่ มึงคือฮู้ใจกูแท้
แม่น ข่อยว่าเจ้าบ่เคยได้หยังเป็นของขวัญวันเกิดจักเทื่อ
เป็นน้องเขยอัน
โอ้ย
อันดับหนึ่งกูแท้
นั่ง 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 นั่ง
นั่งเลยบ่ เออ โอ้ย ก็ดีแท้
จะพร้อมแม่นบ่
นั่งแกบบ่นี่
แล้วแต่ถนัดเจ้าเลย
เออ เอา กูสินั่ง เออ ให้กูเป่าเลยแม่นบ่
เป่า แต่ว่ากะ ถ้าเกิด เจ้าก็เต็มที่แล้ว
อธิษฐานก่อนบ่ ให้
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
เอา อธิษฐานดีๆ
สาธุ ผัวผู้ดีให้ ผู้รวยๆ หล่อๆ เด้อ หน้าตาดีๆ ขาวๆ สูงๆ สาธุ ให้ได้ผัวนำเขาในเด้อ
เต็มที่ ปีนี้เด้อ กับเลยกับของขวัญวันเกิด สาธุ ให้เจ้ามันหมาเด้อป้าเด้อ
สาธุ เปิดยัง
ก้ม เจ้าก้มใส่คักๆ เด้อ เพราะว่าเทื่อแรกเด้อนี่ที่เป็นของขวัญของเจ้านี่
โอ้ย เทื่อแรกเลยที่มีคนให้ อา สาธุ
เตรียมเด้อ
อ่ะ หนึ่ง สอง
เป่า แล้วก็คุบ แล้วก็เอาเค้กทาหน้านี่สุดยอดเลยเด้ เป่าคุบ
อ่ะ เร็วๆ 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 ดีใจแฮงนะนี่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you คุบเลยนะป้า
โอ้ย กูก็หลงดีใจเบิด ถามเงยขี้ควาย เบิดกัน